สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราจริงๆพรุ่งนี้ต้องตายแน่นอนเผา วันนี้เรายังทำเหมือนเดิมไหม ทำอย่างไรจึงจะให้ใครๆรู้ ว่าตัวกูไม่มีที่ไหนๆที่เป็นกูไม่ใช่กายแต่ใจที่เป็นกูขึ้นมาได้คนว่าเอาก็ดินน้ำไฟลมที่ในโลกอุปโลกขึ้นมาเป็นกูเข้าดินน้ำก็ยังหลงว่าเป็นเราช่างมัวเมาจริงหนอยี่ห้อคน ถูกว่าไม่หลงยึดติดมนุษย์บนโลกเนี่ยใครก็ตามถ้ายังหลงยึดติด เป็นทุกข์ทุกรายครับ หัวข้อนี้น่าสนใจ ถ้าวันนี้โดยเฉพาะ หลักสูตรเป็นชีวิตและความตายใช่ไหมครับหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากว่า วันสุดท้ายของชีวิต วันสุดท้ายของชีวิต เริ่มต้นตรงนี้ก่อนครับ นะครับผมอาจจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านครับว่าวันสุดท้ายของชีวิตไม่มีครับ แปลกไหมครับ วันสุดท้ายของชีวิตถ้าพูดแค่นี้ไม่มีครับ เพราะชีวิตของเราไม่มีสุดท้ายครับ เพราะชีวิตของเราเป็นอนันตการไม่สูญหายไปไหน ถ้าเราจะพูดให้ถูกต้องก็คือ วันสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ณชาตินี้ เราจะเตรียมการเนี่ยเราจะเตรียมตัวยังไง ในชาตินี้ เพราะว่าถ้าเบื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เราจะต้องไม่ต้องวิตกกังวลกับความตายเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่สะทกสะท้านกับการตายเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะความตายไม่มีจริงบนโลกนี้ มันเป็นสิ่งสมมุติเท่านั้นครับ ความตายเหมือนคนคนหนึ่งเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าแล้วก็ใส่ชุดอื่นต่อไป สังขารนี้เก่าแก่มากนะใช้ไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนสังขารใหม่อยู่ดีรถเก่ามากๆก็ต้องเปลี่ยนรถใหม่ รถใหม่จะมีรถชนิดไหนจะซื้อรถใหม่ดีขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินแค่ไหน ชาติหน้า จะเกิดมาเป็นอะไร มันก็ต้องขึ้นว่าชาตินี้สร้างบุญบารมีไว้ขนาดไหนเก็บเงินไว้ขนาดไหน เราจะมีเงินซื้อรถเฟอร์รารี่ก็ได้ถ้าเบื่อเรามีเงินมากพอ ชาติหน้าเราจะเป็นอะไรก็ได้ เรากำหนดได้เลยครับอยากจะเป็นอะไรล่ะครับ อยากจะเป็นพรหมเลยครับหรือเป็นอรูปพรหมหรือจะเป็นเทวดาอยู่ชั้นไหน หรือจะมาเป็นมนุษย์ใหม่มาชดใช้กรรมเหมือนเดิมหรือจะเป็นเดรัจฉานหรือเปรตหรืออสุรกายหรือสัตว์นรกซึ่งพระเจ้าได้สอนไว้แล้วว่ามีถึงสามสิบเอ็ดภพภูมิเลือกเอาเลย ที่ที่ไหน นะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของเรา นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารที่ต้องเกิดอย่างเงี้ยที่คนไม่รู้ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่พระเจ้ารู้แล้วครับ พระเจ้าก็ไม่ต้องเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารแล้วถามว่าพระเจ้าเป็นไหนครับ วิญญาณของพระเจ้าไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่นะครับอยู่ที่ไหนแล้วครับก็นิพพานเลยครับ นิพพานพลังงานของจิตวิญญาณเราเมื่อถึงสภาวะนิพพานแล้วจะไม่ต้องกลับมาเป็นทุกข์อีกและต้องไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก และทุกท่านในห้องนี้หรือผู้ที่ท่านฟังที่อยู่ทางบ้าน ก็สามารถจะนิพพานได้ครับ และชาตินี้ด้วยครับ ชาตินี้เน้นอีกครั้งหนึ่งได้ นิพพานังปรมังสุญญังไม่ใช่แปลว่านิพพานศูนย์ หลวงพ่อพุทธทาสบอกถ้าบอกว่านิพพานศูนย์แปลว่านิพพานหลวยถ้วยนิพพานกระจอกงอกง่อย เราแปลกันผิด ถ้านิพพานแปลว่าศูนย์มันจะมีค่าได้ยังไง นิพพานแปลว่ามันเป็นอนันตการไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแต่ไม่ได้ศูนย์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์วิญญาณก็ไม่สูญอยู่แล้วครับ วิญญาณก็ไม่สูญอยู่แล้ว ร่างกายเปลี่ยนไปได้ครับตามสภาพแต่จิตวิญญาณของเราวิญญาณของเราเป็นพลังงานไม่สูญหายไปไหนตามหลักวิทยาศาสตร์ คงอยู่สภาพอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ยังอยู่ตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าใครจะสื่อสารกับพระองค์ได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง พระเจ้ายังอยู่กับเราตลอดในห้องนี้ ก็มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานต้องเอ่ยนามท่านก่อน ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพระเจ้าเป็นพลังงานและก็สถิตอยู่ณรูปคนนี้ผมมากราบขออนุญาตท่านตั้งแต่เช้าแล้ว ท่านครับ เรามาแต่กี้เราสวดมนต์นะครับเป็นสิริมงคลเราจุดธูปเทียนบูชาพระผมบอกว่าผมขออนุญาต จุดเทียนจริงธูปจริงนะครับไม่ใช่เทียนไฟฟ้า เราเป็นชาวพุทธเราต้องสอนสิ่งที่ถูกต้องให้กับมนุษย์ในโลกนี้ ทำไมคนโบราณถึงจุดธูปเทียนจริงอะครับ คนสมัยนี้เราก็ไม่มีธูปเทียนจริงแล้วเราก็จะธูปเทียนไฟฟ้า ท่านรู้ไหมครับว่าจุดธูปเทียนเนี่ยเขาจุดทำไม จุดธูปแล้วจุดทำไมครับ บูชา จุดธูปเทียนดอกไม้สดเราบูชาพระพุทธเจ้า จุดธูปเราบูชาพระพุทธใช่ไหมครับ จุดเทียนปกติจุดเทียนก็จุดธูปจุดอะไรก่อนครับ จุดเทียนก่อนเพราะพระพุทธเจ้าว่าหลังจากดับขันธ์ปรินิพพานแล้วใครจะเป็นตัวแทนของพระองค์พระองค์บอกว่าพระธรรมนี่แหละคือตัวแทนของพระองค์จะสืบทอดเข้ามา นั่นคือยกย่องพระธรรม เราก็จุดเทียนก่อนนะจุดธูปทีหลัง จุดเทียนมีสองข้างข้างซ้ายข้างขวาแล้วจุดข้างไหนก่อนครับ ข้างซ้ายก่อนข้างซ้ายหรือข้างขวา นั่นโหลข้างไหนครับ ฮะข้างไหนก่อนครับ ขวาบ้างซ้ายบ้างเริ่มเถียงกันแล้วครับ เขาบอกว่าจุดเทียนน่ะจุดข้างไหนก่อนก็ได้ขอให้จุดและให้มันติด นะครับ บางอย่างก็เป็นสาระบางอย่างก็ไม่ใช่สาระ ดอกไม้ที่บูชาพระ ควรจะเป็นดอกไม้สด ถามว่าทำไมต้องไม้สด ดอกไม้สดคือการบูชาไม่ใช่ประดับ เป็นการบูชา ให้เกิดปัญญาด้วยนะถามไหมทำไมต้องใช้ดอกไม้สดดอกไม้สดเนี่ยทิ้งไว้เจ็ดวันก็เหี่ยวแล้วใช่ไหมครับ พอเหี่ยวแล้วเขาไปทำอะไรครับ ทิ้ง เนี่ย มนุษย์เหมือนดอกไม้บนหิ้งพระยังมีลมหายใจมีคนกราบมีคนบูชาแต่ถ้ารอให้หมดลมหายใจเมื่อไหร่เหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวแล้วครับเขาทิ้งอย่างเดียวครับ เกิดมาเพื่อรอเว้นเวลาวันเวลาคนเอาไปทิ้งแหละครับ จึงเห็นคุณค่าของตนเอง นะครับถ้าเราเข้าใจ จุด ธูปควันธูปลอยสูงขึ้นหรือลอยทิ่มลงครับ
สูงครับ
สูงขึ้นทุกครั้งที่มีการจุดธูปยกจิตของเราให้มันสูงขึ้นเหมือนควันธูปได้ไหม เทียนสองเล่มจุดนี่สว่างไหมครับ เทียนที่จุดสองเล่มสว่างไหมครับ
สว่าง
แม้แต่เทียนเล่มเล็กๆยังให้ประโยชน์ต่อสรรพสิ่งได้มนุษย์เกิดมาไม่ทำประโยชน์ คุณค่าสู้เทียนเล่มเล็กๆยังไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นการที่มีชีวิตอยู่จึงมีความหมายมากเราควรจะตั้งต้นคำถามถามตัวเองนะครับ ว่า เราจะถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราจะตั้งคำถามตัวเองว่าอย่างไร สตีฟ จ็อบส์เขาตั้งคำถามดีนะครับเขาตั้งคำถามว่า เราทำงานเพื่อให้ได้ชีวิต เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตหรือแค่มีชีวิตเอาไว้ทำงาน wording นี้สำคัญนะครับ เราจะทำงาน เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตหรือแค่มีชีวิตเอาไว้ทำงานเท่านั้น หลายคนมีชีวิตเอาไว้ทำงานครับทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพื่ออะไรครับเขาสอนกันว่าเพื่อก้าวสู่บันไดไปสู่ความสำเร็จ ใช่ไหมครับ บางคนก็สามขั้นบางคนก็ห้าขั้นเจ็ดขั้นเก้าขั้น แล้วเขาก็ปีนบันไดเพื่อให้สำเร็จ แต่เมื่อปีนไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็พบว่าบันไดเนี่ยมันพลาดก็คนละตึกที่จะไปครับ มนุษย์เอาเงินเป็นเป้าหมายของชีวิตเอาตำแหน่งเป็นเป้าหมายของชีวิต แล้วเราบอกว่าเราเป็นพุทธเราเดินตามพระพุทธเจ้าหรือเราสวนทางกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าออกจากวังใช่ไหมครับ ออกจากว่าที่พระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับ ไปอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มียศไม่มีอะไรสักอย่างเดียวไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว มีผ้าจีวรสามผืน ใต้ต้นไม้บนดิน ท่านกำลังสอนอะไรเรา แต่ณวันนี้เรากำลังเดินถูกสวนทางกับพระพุทธเจ้าของเราหรือเปล่า เราพยายามมีทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างให้ได้เยอะๆเยอะมากที่สุดนั่นคือคนบนโลกนี้กำลังทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายอีกคำถามหนึ่ง ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราบนโลกนี้จริงๆถามว่าการปฏิบัติของเราจะเปลี่ยนไปไหม ลองนั่งดูดูครับถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราจริงๆพรุ่งนี้ต้องตายแน่นอนเผา วันนี้เรายังทำเหมือนเดิมไหม ถ้าคำตอบตอบว่าไม่ ไม่ใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราเราจะทำตัวเหมือนเราที่ผ่านมาทุกวันไหม
ไม่
ไม่ ถ้าไม่ต้องกลับไปพิจารณาตัวเองก่อนว่าทำไมอะครับ ทำไมถึงไม่ทำตัวให้มันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเราในทุกๆวัน เพราะพระเจ้าสอนเรื่อง การพิจารณาตรงนี้ไว้แล้ว เนี่ยพระเจ้าสอนไว้แล้วถามพระนนท์ว่า เธอคิดถึงความตายบ่อยขนาดไหนพระนนท์ตอบว่าข้าพเจ้าคิดถึงความตายทุกนาทีเลยพุทธเจ้าข้า พระเจ้าบอกยังน้อยไป ขนาดทุกนาทีนะครับพระเจ้าบอกยังน้อยไป เราคิดถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นั่นคือพระองค์มีสติอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง